คลิปนี้นะฮะผมจะออกมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนและวิธีการ breed นะครับ Black Nemo Copper Star วิธีการคือผมจะเอา พวก Nemo Copper นะครับในนั้นมันจะมี Black Nemo Copper Star หลุดมานะครับสิ่งที่ผมจะได้คืออันนี้ก่อนเลยนะครับตัวแรก เห็นไหม อันนี้เป็นบอพักตัวเมียนะครับตัวเมียที่ผมคัดไว้จะเอามาทำ F นี่แหละนะครับเอามาย้ำกับไอตัวผู้ที่เป็นนีโม่นะครับแต่ตัวเมียตัวเนี้ย ความเป็นนีโม่มันจะน้อยกว่า นะฮะความเป็นนีโม่มันจะน้อยกว่าแต่ ทำไมผมถึงเลือกมันทำเป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวผมให้ดู คือเครื่องมันจะปัญหาคือเครื่องมันติดส้มอย่างเดียวนะครับแต่มันไม่มีสีแดง ดู นะครับแต่ที่ผมเลือกตัวนี้ ทำแม่พันธุ์เพราะว่ามันมีความเป็นละอองดาวนะฮะ เห็นไหม ตัวเมียตัวนี้จะมีความเป็นละอองดาวนะครับที่ผมได้จากในคอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับยังลอกไม่เสร็จนะฮะจะมีความเป็นละอองดาวแล้วก็รูปทรงแพทเทิร์นอะไรก็ใช้ได้อยู่ นะฮะดู นะครับจะมีความเป็นละอองดาวแล้วก็หนังเนี่ยสีดำนะครับหนังสีดำ ส่วนไอ้เรื่อง ใช้น้ำเรื่องเครื่องเราจะบีดให้เป็นนีโม่เนี่ยก็รอดูในชั้นลูกแล้วกันนะครับอันนี้อันดับแรกคือผมอยากได้เป็นละอองดาวก่อน <coughs> นะครับละอองดาวแล้วก็ มีสายเลือดของนีโม่ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวผู้กันนะฮะ นี่ดูสวยอยู่นะฮะสวยอยู่ สวยอยู่นะครับ ผมไม่กักนะฮะมีอะไรผมก็บอกหมดนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามไปด้วยเดี๋ยวผมจะ ไล่ปลาสายเนี้ยนะครับไล่จนได้จำนวนที่น่าพึงพอใจนะครับ <coughs> แล้วก็เอามาแบ่งกันนะฮะคือตอนเนี้ยเพื่อนๆทักมาเนี่ยผมก็อยากจะแบ่งนะแต่คือ ผมมีน้อยอยู่นะครับยังมีน้อยอยู่นะฮะก็เลยคิดว่าจะเก็บไว้ ทำเองก่อนแล้วกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตัวผู้กันนะฮะ นี่เป็นตัวผู้ที่ผม คัดไว้นะฮะที่ผมเลือกมาจะทำเป็นพ่อพันธุ์นะฮะก็คอกเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะที่ให้ดูนะครับคือตอนนี้ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยผมมาถ่ายกลางคืนแล้วนะครับไอชุด2เนี่ย นะครับเพราะว่าผมถ่ายไอตัวเมียเมื่อกี้เสร็จปุ๊บฝนมันดันตกนะฮะแล้วก็ตกทั้งวันเลยนะฮะแล้วก็เพิ่งมาแรงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับดูที่ตะเกียบเนี่ยจะมีความเป็นนีโม่อยู่ นะครับแล้วก็สังเกตถ้าสังเกตดีๆนะที่ ชายน้ำจะมี ติดสีเหลืองส้มแดงนะครับแล้วก็ที่ ที่กระโดงเนี่ยจะมีความเป็นสีส้มอยู่จางๆนะฮะซึ่งแววมันได้อยู่นะครับแววได้แล้วก็หนังสีดำแล้วก็มีมุก นะครับหนังดำมีมุกแล้วก็ทรงอะไรก็ผ่านนะครับผมชอบปลาทรงนี้นะฮะ ดู เห็นปะ นะครับเดี๋ยวผมจะอยากให้ดูชัดๆนี่ด้านนี้จะเป็นมุกแบบชัดเจนมากนะฮะ ดูโอ้โห สวยนะฮะตัวนี้สวยอยู่แหละนะครับดู นะครับสีเหลืองสีส้มสีแดงที่ชายน้ำสวย นะครับซึ่ง ถามว่าตามเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ไหมก็ ผมก็พอใจนะฮะพอใจแบบนี้นะครับผมจะนำตัวนี้นะครับไปเข้ากับตัวเมียเมื่อกี้นะฮะเพื่อมันออกมาเป็นผมหวังว่ามันจะเป็นแบบ เครื่องนีโม่นะฮะแล้วก็ที่หนังเนี่ยสีดำแล้วก็มีความเป็นละอองดาว นะครับ พอย้ำกับตัวเมียเมื่อกี้ปุ๊บ นะครับย้ำกับตัวเมียเมื่อกี้ปุ๊บเนี่ยผมจะเก็บพ่อพันธุ์ตัวนี้ไว้นะฮะเก็บพ่อพันธุ์ตัวนี้ไว้ เข้ากับรุ่นลูกต่อนะครับเข้ากับรุ่นลูกต่อเพื่อความเข้มข้นของสายเลือด นะครับพอตีเข้ากับรุ่นลูกปุ๊บแล้วก็เอาไอ้รุ่นหลานที่ได้มาเนี่ย นะฮะไปย้ำเอฟอีกทีหนึ่งนะครับดู ผมพยายามซูมพยายามโฟกัสมันนะดู นะครับตะเกียบจะมีความเป็นสีส้มนะฮะตะเกียบส้มชายน้ำเหลืองแดง ส้ม ที่กระโดงจะมีความเป็นสี ส้มสีเหลืองเนี่ยผมดูไม่ค่อยเห็นนะประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้อยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม พัฒนานะฮะให้มันนิ่งนะครับให้มันนิ่งแล้วก็ให้มันได้ผลลัพธ์ที่มันดีกว่านี้นะฮะส่วนในเรื่องทรงเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะผมก็พอใจแล้ว นะครับ โอเค นะครับยังไงก็ เพื่อนๆคนไหนมี ความคิดเห็นนะฮะหรือว่าจะถามอะไรหรือว่าจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะอันไหนที่ผมรู้ผมทำได้ผมก็จะมาบอกกันนะครับ ยังไงก็ฝากนะฮะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องโป๊ย’เซียน Channel ด้วย นะครับสำหรับ <coughs> คอนเทนต์หน้านะฮะผมจะมาแนะนำเป็นวิธีการอะไรยังไงแบบไหนกันก็ ฝากติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อน นะฮะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ดู มันถ่ายไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนแสงมันเยอะไปนี่ดู นะครับโอเคนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ